คลุกกับผักบุ้งผัดเลยนะคะเนาะ ลองทานดูนะคะอร่อยมากทานแบบนี้ ทำง่ายนะคะเนาะแต่จะขั้นตอนจะยากตรงที่เราต้องหาปลามาย่างนะคะเนาะอ่า ย่างปลากับเตาถ่านนะคะเนาะอ่าบ้านดิออนจะใช้ปลาฉลาดหรือว่าปลา เดี๋ยวไปทานต่อค่ะข้าวหมดแล้วเดี๋ยวไปเพิ่มข้าวขอบคุณทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเนาะก็เดี๋ยวออนขอตัวแล้วค่ะ ก็ไว้เจอกัน กินแบบนี้แบบกินข้าวได้เยอะมาก ทานง่ายด้วย ทำง่ายนะคะเนาะแต่จะขั้นตอนจะยากตรงที่เราต้องหาปลามาย่างนะคะเนาะอ่า ย่างปลากับเตาถ่านนะคะเนาะอ่าบ้านดิออนจะใช้ปลาฉลาดหรือว่าปลา เดี๋ยวไปเพิ่มข้าวนะคะแต่คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะน้ำพริกอันนี้คือ เดี๋ยวไปเพิ่มข้าวนะคะแต่คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะน้ำพริกอันนี้คือ อืม นะคะ เป็นอะไรที่แบบดิออนชอบทานมาก ทานกับผักได้ทุกอย่างเลยนะคะเนาะผัก อร่อยมาก อืม เยอะๆยิ่งอร่อยค่ะ ผัดผักบุ้งนาอร่อยมาก สวัสดีค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เดียววัน Channel ค่ะ วันนี้มากับเมนูข้าวจานใหญ่เลยนะคะ วันนี้ทานข้าวนะคะเนาะ หน่อไม้อ่อนๆหั่นเป็นแว่นๆ เป็นข้าวสวยนะคะ ทานกับนี่เลย วันนี้ทานข้าวกับน้ำพริกค่ะ เป็นน้ำพริกน้ำปลาร้าปลาป่นนะคะเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ปลา สวัสดีค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เดียววัน Channel ค่ะ วันนี้มากับเมนูข้าวจานใหญ่เลยนะคะ วันนี้ทานข้าวนะคะเนาะนะคะ เป็นอะไรที่แบบดิออนชอบทานมาก ทานกับผักได้ทุกอย่างเลยนะคะเนาะผัก นวลจันทร์นะคะเนาะย่างแล้วก็แกะเนื้อไปตากแดดค่ะ แล้วก็เอามาตำนะคะเนาะ หน่อไม้อ่อนๆหั่นเป็นแว่นๆ นวลจันทร์นะคะเนาะย่างแล้วก็แกะเนื้อไปตากแดดค่ะ แล้วก็เอามาตำนะคะเนาะ อันนี้อร่อยมากนะคะเนาะ เป็นเมนูที่แบบเปลืองข้าวแล้วก็ข้าวมาจานใหญ่มากนะคะ น้ำพริกปลาร้าปลาป่นนะคะหรือว่าบ้านดิออนจะเรียก ค่ะ ราดข้าวราดข้าวแล้วก็ คลุกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อร่อยมาก เดี๋ยวไปเพิ่มข้าวนะคะแต่คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะน้ำพริกอันนี้คือ ทานง่ายด้วย น้ำพริกเยอะๆคลุกน้ำพริกเยอะๆได้นะคะน้ำพริกหอมอร่อยค่ะเป็นน้ำพริกปลาปลาย่างนะคะเนาะ หน่อไม้อ่อนๆหั่นเป็นแว่นๆ ค่ะ ราดข้าวราดข้าวแล้วก็ คลุกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปลาร้าทรงเครื่องค่ะใส่ปลาดุกมาชิ้นใหญ่ๆโตๆเลย แล้วข้าวของดิออนก็จะมีนี่ด้วยนะคะเนาะมองเห็นไหมเอ่ยน่าจะเห็นอยู่เนาะผัดผักบุ้งนานะคะกินกับน้ำพริก เดี๋ยวไปเพิ่มข้าวนะคะแต่คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะน้ำพริกอันนี้คือ